ต่อมานะครับก็คือเป็นการแจกแจงทวินาม การแจกแจงทวินามคือเป็นการแจกแจงความน่าเป็นที่เกิดจากการทดลองหลายครั้งนั่นเองนะครับ โดยที่ เราจะกำหนดให้ทดลอง n ครั้ง เกิดผลสำเร็จ n ครั้ง และให้ p เป็นความน่าจะเป็นที่สำเร็จ และก็1ลบ p เป็นความน่าจะเป็นที่ fail หรือไม่สำเร็จนั่นเองนะครับ ก็ สูตรของการแจกแจงทวินามอันนี้ก็ต้องจำเลยนะครับ ก็คือ p x ใหญ่ ถ้าเราเรียนกันมาแล้ว x ใหญ่คืออะไร x ใหญ่คือตัวแปรสุ่มนั่นเอง ที่ตัวแปรสุ่มมีค่า สำเร็จเท่ากับ x ครั้งนะครับ ตัวแปรสุ่มนั้นเกิดขึ้นสำเร็จเท่ากับ x ครั้ง สูตรของมันคือ ncx ถ้าเราเรียนความน่าจะเป็นมาแล้ว ncx คือ n เลือก x นั่นเองนะครับ สูตรของมันก็คือ n fact ส่วนด้วย x fact คูณกับ n ลบ x fact นั่นเองนะครับ คูณกับ p กำลัง x p คือความน่าจะเป็นที่เกิดผลสำเร็จ แล้วก็ยกกำลังด้วย x แล้วก็คูณกับ1ลบ p ยกกำลังด้วย n ลบ x นะครับ สัญลักษณ์ในการใช้ในการแจกแจงทวินามนะครับ ก็คือ x นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายตัวหนอน b ย่อมาจาก binomial distribution นะครับ ก็คือเป็นการแจกแจงทวินามนั่นเอง n ก็คือทดลองสุ่ม n ครั้ง p คือความน่าเป็นสำเร็จเท่ากับ p บางทีเขาอาจจะเขียนอยู่ในรูปของฟังก์ชันประมาณนี้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น ขอยกตัวอย่างละกันจะได้เห็นภาพง่ายๆ ตัวอย่างเช่น โยน ลูกเต๋า4ครั้ง นะครับ แล้วก็ต้องการ จำนวนครั้ง ที่ออกแต้ม4ลูกเต๋ามี6หน้าเนาะแล้วต้องการโยนลูกเต๋า4ครั้งต้องการจำนวนครั้ง ที่ออกแต้ม4ใช่ไหม ซึ่ง แปลว่าอะไร ตัวอย่าง เช่น โยนลูกเต๋า 3 ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นที่ออกเลข 4 จำนวน 2 ครั้ง ก็จะได้ว่าวิธีการเขียนการแจกแจงความน่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเขียนเป็น p x ใหญ่เท่ากับ 2 คือ แปลว่าอะไร แปลว่าตัวแปรสุ่ม x ตรงนี้ให้ x แทนตัวแปรสุ่มของความน่าจะเป็นนะครับจำนวนครั้งนะครับ ที่ออกเลข 4 นั่นเองนะครับ px เท่ากับ 2 นะครับ ให้ x เป็นตัวแปรสุ่มแทนจำนวนครั้งที่ออกเลข 4 เนาะ สูตรของมันก็คืออะไร สูตรของมันก็คือ n ซึ่งโจทย์บอกว่าโยนลูกเต๋า3 ครั้งก็แปลว่า n เท่ากับ 3 ออกเลข 4 จำนวน 2 ครั้ง อันนี้จะได้ว่า x เท่ากับ 2 นะครับ x เป็นจำนวนเหตุการณ์ที่เกิดเนาะนะครับ ก็แปลว่าสูตรก็คือตอนแรกสูตรก็คือ ncx p กำลัง x คูณด้วย 1 ลบ p ยกกำลัง n ลบ x เนาะ ตรงนี้นะครับเราก็แทน n เป็น 3 แทน x เป็น 2 นะครับ p คือความน่าจะเป็นที่ออกเลข 4 ถ้าเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าลูกเต๋าอ่ะมันมี 6 หน้าเนาะ ออกเลข 4 ก็คือเป็นกรณีหนึ่งใน 6 กรณี แปลว่า p ที่ออกเลข 4อะครับ p ที่ออกเลข 4 ก็คือ1ส่วน6นั่นเอง ก็แปลว่า p ตรงนี้แทนด้วย1ส่วน6 1ลบ p ก็คือ1ลบ1ส่วน6ได้5ส่วน6นั่นเอง ก็แทนเข้าไปก็จะได้ผลลัพธ์เป็น 3c2 คูณด้วย1ส่วน6กำลัง x คูณด้วย5ส่วน6ยกกำลัง n ลบ x ซึ่งโจทย์กำหนดว่า n เป็น 3 x เป็น 2 เนาะ ก็แทนเข้าไปแปลว่าตรงนี้ก็เป็น 2 อันนี้ก็จะเป็น3ลบ2นั่นเองนะครับ ก็จะได้ว่า 3c2 ก็คือ3แฟกส่วนด้วย2แฟก3ลบ2เหลือ1แฟกนั่นเองนะครับ คูณด้วย1ส่วน6ยกกำลัง2คูณกับ5ส่วน6ยกกำลัง1จัดรูปนิดนึง3แฟกหาร2แฟกเหลือ3นะครับ คูณด้วย1ส่วน6กำลัง2คูณด้วย5ส่วน6กำลัง1ก็คือ3คูณด้วย1ส่วน36คูณด้วย5ส่วน6นั่นเอง ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น5ส่วน6อันนี้ตัดกัน3 1 3 3 2 6ก็เป็น5ส่วน72นั่นเองเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ